อาร์ตี้อยู่นี่เลยอยู่นี่
ผ่าน เอ็นดี้
สวัสดีเว้ย
เอ้ย
แรงมากเลยวันนี้
เรียวนะคะ
เรียวเรียว
คือทุกคนค่ะอินดี้กับแอนสนิทกันมาก
อืม
นะเป็น three golden minutes สำหรับห้องดำ
อือฮึใช่
ก็อยากจะฝากขอบพระคุณนะคะแรงใจจากแฟนทั่วสารทิศเลยที่ส่งมาให้เด็กผู้หญิงคนนี้แล้วก็ส่งมาให้กองประกวด Miss Universe Thailand นะคะแม่ปุ้ยอยากจะฝากว่าไม่ว่า body หรือสิ่งที่เป็นแอนเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกใจบ้างหรืออาจจะไม่ใช่พิมพ์นิยมไม่ใช่ standard อะไรก็ตามเนี่ยแต่ขอได้ไหมคะเราเป็นคนไทยค่ะวันนี้เด็กผู้หญิงคนนี้แอนชิลีออกมาทำหน้าที่ตัวแทนสายสะพายไทยแลนด์เรามาร่วมมือกันส่งพลังบวกค่ะเราอย่าด้อยค่าความเป็นมนุษย์ซึ่งกันและกันไม่ว่าคนคนนั้นจะสูงต่ำดำขาวจะผิวผ่องผิวดำผิวเข้มผิวคมจะเตี้ยจะสูงทุกคนมีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกันเรามาช่วยกันส่งพลังนะคะให้ความเป็นมนุษย์ของพวกเรานี่แหละให้มันเบ่งบานให้มันมีคุณค่าแล้วทุกคนก็จะมีความสุขในความเป็นมนุษย์ของตัวเองอย่างแท้จริงแม่ปุ้ยอยากจะฝากไว้แค่นี้ค่ะ